California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top. Sun-kissed skin so hot, we'll melt your popsicle.
สวัสดีค่ะ ก็ขับรถอยู่ค่ะ เข้าใจว่าไม่ดีแต่ก็คิดถึงค่ะ มาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ออกมาซื้อของขายเช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้มีครัวคุณพีมนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ On the beach เพลงโปรดค่ะ ดารานักร้องคนโปรดแคที่เพอร์รี่ค่ะ เป็นไงคะ ทุกคนชอบแว่นอันนี้ใช่ไหมคะ ของ Dolce Gabbana นะคะเดือน Dolce Gabbana ค่ะ
To the golden coast. Once you started your eyes, you'll be falling in love. Oh, oh, California girls are unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top. Sun-kissed skin so hot.
บ๊ายบายทุกคน Have a good night นะคะ มาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย